ส่องแฟนมารีน่าสยบข่าวเมาส์โดนโยงนางเอกหน้าเฉี่ยวแอบชอบพี่เขยตัวเองค่ะ งานนี้ก็จะพาไปส่องแฟนหนุ่มหน้าตี๋หวานใจของสาวมารีน่าอย่างหนุ่มกล้าชวินกันสักหน่อยค่ะ บอกเลยคู่นี้หวานไม่แพ้คู่พี่สาวเลย ซึ่งมารีน่ากับหนุ่มกล้าก็เคยไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆ อีกทั้งยังมีภาพของหนุ่มกล้าที่ได้อุ้มน้องมีก้าลูกชายของป๊อก ภัสสรกรณ์เป็นการยืนยันว่าทั้งป๊อกและกล้าน่าจะรู้จักกันค่ะ
I was looking in the darkness for something to hold on. Found you when you were so broken, and I felt something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, I'm in love, I'm in love, I'm in love.